สวัสดีครับ อยู่กับ Hmoo Workout นะครับสำหรับวันนี้ผมพามาพบกับเครื่องเล่นออกกำลังกายสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยออกกำลังกายมาเข้าฟิตเนสครั้งแรกแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเจอเครื่องเล่นเยอะๆแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร จาก อี พี ที่สอง สาม สี่ เดี๋ยววันนี้มาเจอ อี พี ที่ห้า ผมมาแนะนำนะครับ เครื่องเล่นเครื่องนี้นะครับ เครื่องเล่นแบบนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ผมอยากจะเล่นได้สองท่านะครับ ที่ผมชอบเล่นก็คือในเรื่องของเล่นส่วนของกล้ามอกนะครับ คืออกด้านในคืออกด้านในแบบนี้ด้านในอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านึงคือเล่นด้านหลังหรือหัวไหล่ก็ได้นะครับ ทั้งสองอย่างเราโฟกัสให้ถูกทางนะครับ ขั้นตอนแรกการเล่นเครื่องเล่นแบบนี้นะครับ เล่นอกให้หันหน้าออกนะครับอ่ะหันหน้าออกแล้วก็กางมือแบบนี้ มาดูครับสำหรับการเล่นอกเราต้องมาปรับระดับตรงด้านบนนะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัวสลักดึงแบบนี้นะครับ ก็ปรับระดับนะครับ ก็จะอยู่ที่ระดับองศาที่ตัวเองกางออกพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ สองข้างปรับให้เท่ากันเลยนะครับสองข้างนี้เท่าเท่ากัน ขั้นตอนต่อมาเรามาดูในเรื่องของน้ำหนัก เราก็มาเลือกน้ำหนักที่ตัวเอง control ได้แบบนี้นะครับ จะเอากี่กิโลแล้วก็เสียบไปอย่างนี้ผมเล่นสามสิบสามกิโลนะครับ เสียบเข้าไป นั่งลง คนสูงคนเตี้ยก็เล่นได้ ปรับระดับไม่เป็นแขนองศาไม่ถูกแบบนี้ นะครับ ยกขึ้นแล้วก็ปรับเขาลงแบบนี้ นี่ถ้าคนเตี้ยแบบนี้ได้หรือคนสูงก็ปรับได้ครับ ขาสั้นขายาวอย่างนี้ผมปรับที่ตัวเองชอบองศาตัวเองนะครับ เครื่องเล่นแบบนี้ก็จะบล็อกท่าไว้ หลักการเล่นก็คือ อัพเข้ามาแล้วก็แอนอกนะครับแบบนี้ สองนับไปเลยครับหนึ่งเซตสามเซตสี่เซตแล้วแต่ แบบนี้นะครับ อ่ะ สังเกตว่าหน้าอกเราจะทำงานปึ๊บ ฮะต่อมา อยากจะเล่นหลัง เล่นหัวไหล่หลังกล้ามหลังทำยังไง เพียงแค่เราปรับระดับตรงนี้ ปั๊บดึงเข้าให้สุดครับ ดึงเข้าให้สุดแบบนี้ นะดึงเข้าให้สุดแบบนี้ ปึ๊บ ท่าจะอยู่ในท่าแบบนี้ เมื่อกี้หันหน้าออกรอบนี้เราหันหน้าเข้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับระดับเหมือนเดิมชอบระดับไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้แขนกลางสุด นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคเห็นไหมครับเครื่องเล่นเครื่องเดียวใครเล่นไม่เป็นเดินเข้ามาเล่นเครื่องนี้ก่อนก็ได้ครับเล่นอกเล่นหลังได้หมดเหมือนกันนะครับท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ดูช่องหมูเป็นกำลังใจให้หมูด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปครับเล่นเครื่องเล่นต่อๆไปอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ